พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
สนับสนุนรายการโดย
ตู้เย็นเนี่ยครับเปรียบเหมือน life saver นะครับหิวเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเราก็มาเปิดตู้เย็นครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูฟริตตาตาซึ่งเป็นไข่เจียวสไตล์อิตาเลียนนั่นเองครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าในฟริตตาตาของเราจะใส่อะไรกันบ้างครับ ผักที่เราใช้ในวันนี้สดใหม่แถมมีอายุยาวนานด้วยฟังก์ชัน Linear Cooling และ Door Cooling Plus ช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในตู้เย็นให้คงที่และช่วยให้ตู้เย็นเย็นเร็วขึ้นคงความสดและรสของอาหารได้ยาวนานเหมือนเพิ่งเก็บผักมาจากสวนแม้แช่มานานก็ยังสดใหม่อยู่ตลอดส่วนเบคอนที่แช่ไว้นะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเพราะฟังก์ชัน Hygiene Fresh Plus ระบบฟอกอากาศภายในตู้เย็นด้วยระบบกรองอากาศ 5 ขั้นตอนกำจัดเชื้อโรคและกลิ่นอับได้อย่างมีประสิทธิภาพถึง 99.999% เครื่องของฟริตตาตานะครับเราปรับได้ตามใจชอบครับแต่ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่กับครีมครับการเก็บไข่ในตู้เย็นยืดอายุได้มากทีเดียวครับส่วนครีมพลเก็บไว้บริเวณประตูบานหน้าครับ LGInstaView Door in Door นะครับเคาะเบาๆ2ครั้งก็เห็นวิปครีมที่เราใช้บ่อยนะครับอยู่บริเวณประตูบานด้านหน้าปกติแล้วเราจะเก็บของที่เราใช้บ่อยๆบริเวณนี้หยิบง่ายสะดวกไม่ต้องเปิดประตูทั้งบานประหยัดพลังงานได้มากทีเดียวครับ ในกระทะใบย่อมๆนะครับใส่น้ำมันมะกอกลงไปครับใส่เบคอนที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ ไม่ต้องให้เบคอนกรอบดีนะครับ แค่ให้น้ำมันออกมาก็พอแล้วครับเราตักเบคอนออกมาพักครับผม น้ำมันในกระทะนะครับตักออกให้เหลือแค่ประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอแล้วครับใส่หอมใหญ่ครับ เห็ดแชมปิญอง พริกหวานครับผัดต่อให้พอสุกดีครับ เราผัดผักต่างๆของเราให้สุกดีนะครับหลังจากนั้นนะครับกลับมาที่ไข่ครับ ใส่ส่วนประกอบของเบคอนนะครับสะเด็ดน้ำมันออกใส่ลงไปครับเชดดาร์ชีสที่เราขูดเป็นฝอยนะครับคนให้ส่วนประกอบกระจายกระจายทั่วๆไข่นะครับใส่ส่วนประกอบของไข่ลงไปครับ เราขูดบริเวณก้นกระทะนะครับเพราะว่าก้นกระทะจะเป็นบริเวณที่ไข่สุกนะครับ ไข่มีลักษณะข้นขึ้นนะครับพาสเล่ครับ พอไข่นะครับสุกสัก 70% แล้ว ยกออกจากความร้อนครับ จัดเรียงมะเขือเทศลงไปนะครับโรยมอสซาเรลล่าชีสนะครับให้ทั่วๆครับ เท่ากับว่าไข่ของเราเนี่ยมีรสชาติชีสนะครับถึง 2 ตัวด้วยกันครับเตาอบของเรานะครับ 200 องศา โปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับ เราจะนำเข้าอบนะครับให้ตัวไข่เนี่ยสุกดี ดังนั้นนั่นหมายความว่ากระทะที่เราใช้ต้องสามารถเข้าเตาอบได้ทั้งใบนะครับ อบเป็นเวลาประมาณ 15 นาที ไข่ก็เซตตัวสุกดีแล้วครับ ระหว่างรอก็ดื่มน้ำหน่อยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าน้ำดื่มจากตู้เย็นตู้นี้นะครับสะอาดสุดๆครับ ด้วยเทคโนโลยี UV Nano ที่ช่วยขจัดแบคทีเรียในท่อจ่ายน้ำได้ถึง 99.99% เลยทีเดียวครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่า LGInstaView Door in Door ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในครอบครัวของเราได้อย่างดีเยี่ยมครับ แถม Inverter Linear Compressor คอมเพรสเซอร์แนวนอน ทนทาน ทำงานเงียบประหยัดพลังงาน รับประกันคอมเพรสเซอร์นาน 10 ปีเลยครับ หลังจากออกจากเตาอบนะครับ ตอนนี้มันจะร้อนมากทีเดียวนะครับ เราพักประมาณสัก 3 นาทีนะครับ ให้เขาเรียกว่ายังร้อนอยู่ แต่รับประทานแล้วปากไม่พองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตัดเป็นชิ้นขนาดที่ต้องการรับประทานได้เลยครับ ข้อดีของฟริตตาตาก็คือว่าเมนูนี้เราไม่ได้เสิร์ฟร้อนๆอย่างเดียวนะครับ เราทานไม่หมด เปลี่ยนมาใส่จานแช่ตู้เย็นไว้ได้นะครับ เราสามารถเสิร์ฟเย็นๆรับประทานกับสลัดก็เป็นที่นิยมนะครับ หลายๆคนก็รับประทานเป็นอาหารเช้าครับ หั่นเป็นชิ้นขนาดตามที่เราต้องการรับประทานได้เลยนะครับ ก็อยากให้ลองทำกันดูนะครับ และสำหรับใครที่สนใจตู้เย็นนวัตกรรมสุดล้ำจาก LG รุ่นนี้นะครับ สามารถซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย LG หรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศครับ สนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมง่ายนิดเดียวครับ www.lg.com ลองเข้าไปดูกันนะครับ
พลพรรคนักปรุง
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ